สวัสดีครับ กลับมาเลยครับ ผม Mr.Tour ครับ กับช่อง Mr.Tour ด้านหลังผมนี่เป็นดอกดาวเรืองนะ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นป่าข้าวโพด แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเก็บดอกดาวเรืองหรือว่าเก็บข้าวโพด แต่เราจะลองไปเก็บต้นหอมกัน ต้นหอมของเราอยู่ฝั่งนู้น อ่า เดี๋ยวเราจะเดินลัดป่ากันไป โอเค ตามมากันเลย เดี๋ยวพาไปเก็บกัน หอมเอ่ยไอ้ยะวันนี้เราจะมาเก็บหอมกันในมือผมเนี่ยไม่ใช่หญ้านะ มันคือต้นหอม เดี๋ยวเราเก็บแล้วเราจะไปพาไปลอกหอมแล้วก็พาไปขายกัน เออ ได้แล้วนี่ต้นหอม
ไม่ใช่ มันใช่ที่ไหนเอ้า
เอาเหรอ <laughs> นี่ก็ต้นหอม แต่นี่หอมเราได้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่รถแล้วกลับไปลอกที่บ้านกัน แล้วก็จะพาไปขาย เราจะมาดูกันว่า เอ่อหอมที่เราลอกวันนี้สามสิบกิโลเราจะได้กันกี่บาทไป และนี่ก็คือหอมที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ วิธีการลอกหอมก็คือนี่เราจะเด็ดมาอย่างนี้ ที่ต้นเขาเขาจะมี ดินอยู่ ก็เป็นใบแห้งๆ แล้วก็ ทำการ ดึงออก ที่นี่เขาเรียกว่าวิธีการลอกหอมครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต้นใสๆแบบนี้ที่เราเห็นกันตามตลาด ปึ๊บส่วนยอดที่มันเนี่ยเราก็เด็ดทิ้งไป ปั๊บเห็นไหม สวยงาม ได้แล้ว ต้นหอมที่เราลอกกันแบบนี้นะครับนี่แบบนี้แล้วตอนนี้กิโลละสามสิบบาท วันนี้เราเก็บกันมาสี่สิบกิโลก็จะเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เดี๋ยวถ้าเราลอกเสร็จแล้วเราเอาจะเอาไปเอ่อ ไม่ได้เรียกว่าเอาไปขายดิเพราะมีคนมารับซื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปลอกหอมกันเลยไป และนี่ก็คือต้นหอมที่เรามัดเสร็จแล้วและนี่หลังรถ เรากำลังจะเอาไปส่งกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ตากับดัง
ลูกเอาบ่เอาเสียตัวนั้นบ่ลูกเอาบ่เอาบ่
มันใช่อย่างมันไหน อย่างมันไหน
เอาบ่เอาบ่อุ้ยเฮ้ยบ่เอา
เศร้าสันละไหนละกัน
เอาบ่เอาบ่ลูก เอาบ่
ตากับดัง
อืมเอาบ่เอาบ่อุ้ยย่านย่านย่าน
เอาเบามือปัดมือปัด
ไม่เห็น
อุ้ยบ่บ่บ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว